สวัสดีค่ะ เจอกันวันหยุดแล้ว วันนี้ยายออยากจะมาทำลูกชิ้น เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาบ่อย ก็เลยอยากจะมาทำลูกชิ้นกินเองสูตรของยายอเองนี่แหละ ก็จะรวบรัด ง่ายๆ แล้วก็เป็นสูตรไม่ยาก ทำเอาไว้กินแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป แจกเพื่อนที่ทำงานก็ได้กินกัน สูตรมันก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็เนี่ยตามเนี้ยเดี๋ยวยายอจะสอนขั้นตอนต่อไปเอาสไตล์ยายอนะ <laughs> ลูกชิ้นโอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นไก่บด แต่ว่า ยายอวันนี้ยายอทำเยอะปกติยายอจะทำแค่กิโลเดียว เดี๋ยวยายอจะให้สูตรไปแค่กิโลเดียวตาม ที่วิดีโอที่ยายอตามคลิปแล้วยายอจะให้รายละเอียด อันนี้ยายอจะทำมากหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้จะเอาไปฝากเพื่อนๆที่ทำงาน อัตราส่วนเดี๋ยวยายอจะบอก นี่ก็เป็นผงฟูนะ อันนี้ก็เป็นผงฟู อันนี้ก็เป็น คนอไก่เราเนี่ยแหละ นี่ก็เป็นพริกไทย อันนี้ก็น้ำตาลทราย อันนี้ก็ เกลือ อันนี้ก็ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดคือขายของแป้งมันนั่นแหละ แต่นี่เป็นแป้งข้าวโพดนะ cornstarch แล้วก็ ช้อนที่เราจะใช้เนี่ยก็คือช้อนตัวนี้ คือช้อนตัวนี้ช้อนเดียวคือ ช้อนโต๊ะ อันนี้คือช้อนโต๊ะนะเนี่ยช้อน อันนี้ก็จะเป็น ถ้วยตวง ถ้วยตวงนะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยตวง แต่เดี๋ยวยายอจะเนี่ยใช้แค่2อัน เดี๋ยวยายอจะให้อัตราส่วน อันนี้ยายอเอาน้ำลงไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นลืมอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ก็เป็นซอสฝาเขียวหรือเนี่ย ซอสฝาเขียว หรือก็จะเป็น เราจะใช้ของ ซอสของ นี่คือซอสภูเขาอันนี้คือยายอใช้สูตรแล้วใช้ซอสตัวนี้นะ แล้วนี่ก็จะเป็น น้ำเย็น น้ำเย็นจัดเลย อย่าเอาตวงเอาไว้เลยเนี่ยอัตราส่วน1 กิโลต่อน้ำ2ถ้วย2ถ้วยตวงที่ยายอโชว์ถ้วยเมื่อกี้นะ ต้องเป็นน้ำที่เย็นจัดออกมาจากตู้เย็นเย็นเลยนะ เดี๋ยวยายอจะลงรายละเอียด ให้ในนี้ว่ายายอจะทำแค่อัตราส่วนแค่คือเอาสูตรไว้แค่กิโลเดียว แต่ว่าอันนี้จะยายอจะทำมากหน่อยนะ เดี๋ยวยายอจะลงรายละเอียด ยายอก็จะเทส่วนผสมลงไปในน้ำ2ถ้วยตวงนะ น้ำเย็นจัดนะ ส่วนผสมทุกอย่าง แต่แล้วยายอก็จะคน ให้มันเลย ให้มันเข้ากัน คน ที่ยายอทำรวบรัดปกติยายอเคยทำคลิปแรกไปแล้วละเอียดทีนี้ความยาวมันยาวมากลงคลิปลงใน YouTube ไม่ได้มันยาวเกินยายอก็ เลยกลับมาทำใหม่ให้มันสั้นแต่เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเขียนไว้ อัตราส่วนของทำแค่1 กิโลนะ นี่ก็คนไปอย่างเงี้ย พอคนได้ที่คิดว่าละลายแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ในนี้ เอาเนี่ยส่วนผสมเนี่ยเทใส่ลงไปในไก่นี้เลย น้ำต้องเย็นนะน้ำต้องเย็นทุกอย่างต้องเย็น เพราะลูกชิ้นจะอยู่จะเด้งหรือได้ดีก็ตรงความเย็นนี่แหละทีนี้เราก็อย่างเนี้ยเราก็ผสม เราก็ทำตรงเนี้ยให้น้ำกับไอ้ไก่ไอ้เนี้ยน้ำซอสที่เราผสมเนี่ย ให้มันเข้ากัน คือยายอ รวบรัดเพราะว่า ยายอถ่ายคลิปคนเดียวไม่ได้มีผู้ช่วย ก็เลยต้องอีกมือถือโทรศัพท์อีกมือ ก็ทำไป ก็ เนี่ยเราก็ ทำเนี่ยเอาข้อสำคัญให้มัน ไอ้นั่นกันเลยให้มันเข้ากันดีเลยนะ เนี่ยแหละ อันนี้ก็เข้ากันแล้ว เนี่ยให้มันเข้ากันขนาดนี้ไม่ให้มันคือให้เนื้อไก่กับซอสที่เราผสมเนี่ยให้ มันเข้ากันให้มัน ไม่แยกจากกันเป็นก้อนเป็นอะไรทีนี้เดี๋ยวเราจะขั้นตอนต่อไปจะพาไปเข้าเครื่องปั่นละ เคล็ดลับก็คือ การเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในนี้ด้วย คือจะทำยังไงก็ได้ให้มันเย็นเพราะทุกอย่างต้องเย็นหมดไก่เย็นน้ำซอสที่เราผสมเย็นแล้วก็ระหว่างปั่นเนี่ยให้ใส่น้ำแข็งไปด้วยเพราะว่าการปั่นที่ใส่น้ำแข็งมันจะทำให้เครื่องไม่ร้อน แล้วเราก็ปั่นในอัตราที่แบบ อันแรกก็สปีดน้อยหน่อยแล้วก็เริ่มมาเร่งนะ อันนี้ก็เริ่มปั่นนะ แม่ยายอก็ไม่ถนัด โอเคนะ ไม่ถนัดถือโทรศัพท์ ก็ปั่นประมาณนี้ เราก็ปั่นแต่ว่าทุกครั้งอ่ะเราจะต้องใส่น้ำแข็งลงไป คือให้เนื้อไก่เนี่ยมันเย็น ปั่นเนี่ยประมาณสัก10 นาที ครั้งละ10 นาทีพอครั้งนี้พอปั่นเสร็จเราก็เอาออก แล้วเราก็เอาไอ้ที่จำนวนที่ครึ่งที่เรายังปั่นไม่เสร็จเนี่ย ที่เรายังไม่ได้ปั่นเนี่ยเอามาปั่นอีก15 นาที ปั่นแล้วก็รวบรวมนะเดี๋ยวยายอจะบอกอีกที หลังจากที่ปั่นออกมาแล้วนะคะ เนื้อของไก่กับเนี่ยมันก็จะเนียนมาลักษณะแบบนี้เลยเนียนที่เราเห็นดำๆเนี่ยคือพริกไทย เป็นจุดดำๆเนี่ยคือพริกไทย เนี่ยเนียนต้องให้เนียนให้ละเอียดเนียนแล้วก็ข้อสำคัญคือเคล็ดลับเลยก็คือความเย็น ไม่ว่าจะทำขั้นตอนไหนต้องเย็น เพราะว่าความเย็นเนี่ยมันจะทำให้ลูกชิ้นไก่เนี่ยเด้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะเราก็จะนำไอ้ที่เราปั่นเนี่ยเข้าไปใน freezer wrap ด้วยพลาสติกหรือเอาถุงอะไรก็ได้คลุมแล้วก็เอาเข้า freezer 35 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวเอาไปเข้า freezer ไว้ก่อน ช่องแข็งเลย 35 นาทีค่ะ
เอาออกมาแล้วจากตู้เย็น จากตู้ช่อง freeze เป็นเวลา 35 นาทีก็ออกมาเตรียมแล้ว แล้วเราก็จะต้องตั้งน้ำเนี่ย ตั้งน้ำ คือให้มันร้อน เสร็จแล้วเราก็ พอร้อนแล้วเราก็เบาไฟให้สุดเลย เพราะหยอดเนี่ยต้องใช้ไฟร้อนไม่ได้ลูกชิ้นจะแตก เราทำสองกระทะเพราะว่าจะต้องความรวดเร็ว <laughs> ควันขึ้น เพราะยอต้องการเสร็จไวๆ เนี่ยเวลาปิ้นนะเราก็ทำมันขึ้นมาแล้วเราก็กดปิ้นเงี้ยแล้วเราก็ช้อนตัก ค่อยๆเอาลงเงี้ย ปิ้นเนี่ยเอาให้ดูช้าๆอย่างเงี้ย เนี่ยจับมันมาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ปาดไปครั้งหนึ่งแล้วเราก็ปิ้น ขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย เราก็ปิ้น เราค่อยๆเอาลงแล้วดูในกระทะเนี่ยน้ำ เราพยายามอย่าให้น้ำร้อน อย่าให้น้ำร้อนจัดเด็ดขาด เอาน้ำอุ่นๆไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอนั่นแล้วเราค่อยเร่งมัน ถ้าเราไปเอาน้ำร้อนลงเลย มันจะทำให้ลูกชิ้นแตก นะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาลง
บางทีเราก็ต้องดับไฟ ให้ร้อนน้ำร้อนแล้วดับไฟแล้วก็ค่อยๆหยอดไป อันนี้เราก็ค่อยๆเขี่ยนะเราจะรู้ว่าลูกชิ้นเนี่ยมันสุกก็คือลูกชิ้นเวลาเราเขี่ยไปมันรู้สึกว่ามันจะแข็งๆเด้งๆอย่างเงี้ยเราก็แล้วก็เอาลงน้ำเย็นจัดแช่ในน้ำแข็ง เอาทุกอย่างลงมาแล้วก็แช่ในน้ำแข็งเนี่ย ให้เย็นจัดเลยเนี่ยอยู่เนี่ยเห็นไหมน้ำแข็ง แบบนี้นะ
ได้แล้วลูกชิ้นไก่เด้งสูตรยายอ รสชาติอร่อยลองทำกินดูนะคะ ถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามนะคะ คลิปต่อไปยายอจะพยายามทำอาหารมาฝากทุกๆคน นะคะ สวัสดีนะคะ